ครับท่านพี่น้องจิตสำนึก ของคนในชาติ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ ประเทศไทยของเรานั้นพูดจริงๆ ไม่ค่อยมีจิตสำนึกในการให้แก่ชาติบ้านเมือง บ้านเมืองเราถึงวุ่นวาย แย่มากๆเพราะจิตสำนึก คุณอย่าอ้างว่าคุณรวยคุณจนก็เราจน ทำอะไรเพื่อชาติไม่ได้คนจนทำอะไรเพื่อชาติไม่ได้ไม่จริง ทุกคนทุกชีวิต ที่อยู่ในชาติสามารถ ช่วยชาติได้การช่วยชาติไม่ได้อยู่ที่รวยจนไม่อยู่ที่เกียรติยศ คนนั้นมีชื่อเสียงคนนี้ไม่มีชื่อเสียงไม่ใช่ ไม่ใช่ยากดีมีจนไม่ใช่เกียรติยศ แตกต่าง ทุกคนสามารถมีจิตสำนึกต่อชาติบ้านเมือง พี่น้องดูประเทศที่เจริญทำไมฝรั่ง มันจึงเจริญรุ่งเรืองบ้านเมืองมันจึงร่ำรวย รู้ไหมเพราะมันมีอะไร มันมีจิตสำนึกในการร่วมกันช่วยชาติ จิตสำนึกรวมในการช่วยชาติ ท่านพี่น้องรู้ไหม ทั้งจนทั้งรวย ช่วยกันเพื่อชาติสุดท้ายเป็นยังไง ไม่มีคนจน ดังนั้นคนที่ มีสำนึกในความ รักชาติจึงเป็นผู้ให้แก่ชาติบ้านเมือง พี่น้องจึงเป็นผู้ให้แก่ชาติบ้านเมือง บ้านเมืองเป็นที่สุดแล้ว บ้านเมืองเหนือกว่าพ่อแม่ บ้านเมืองเหนือกว่าโคตรเหง้าตระกูล ถ้าเราสำนึกเช่นนี้ บ้านเมืองเรา ไม่มีวันล่มสลาย บ้านเมืองเราไม่มีวันตกต่ำ พี่น้องรู้ไหม มันหายไปหมดแล้ว เราไม่มีสงครามตอนนี้แต่เรามีอย่างหนึ่งสงครามเศรษฐกิจเศรษฐกิจของโลกเราต้องชนะชนะด้วยใครด้วยพวกเรา ไม่ใช่ทหารแต่พวกเราคือคนดีของชาติบ้านเมืองที่ทำอะไรก็ทุ่มเทและเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองไง บ้านเมืองจึงร่ำรวยคนจนจึงไม่มีไง ทุกวันนี้มีอะไรคดโกงคดอย่างเดียวโกงอย่างเดียวมึงคดอย่างเดียวโกงอย่างเดียวเอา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 เพื่อประโยชน์ของมัน และโคตรเหง้าของมัน พวกของมัน บ้านเมืองเราจะเหลืออะไรพี่น้อง ไม่เหลือ